สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายนะคะ FC ค่ะวันที่ 23 มิถุนายน 2568 นะคะทุกคนค่ะ วันจันทร์ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 20 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดวันที่ 20 ใจให้เด่น 1 และ 0 มา 5 5 7 7 7 นะคะหลุด เลขเด่นประจำวันก็หลุดความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆแต่มาเบิ้ลอะไรก็ไม่รู้เบิ้ล77หลุดเบิ้ลน่าจะได้เนาะค่ะทุกคน รอบบ่าย เบิ้ลก็ยังมาช่วยชีวิตนะคะทุกคนคะให้2และ1มา3 2 3 1 1เข้าเด่น2เข้าคู่2 3 3 2นะคะเข้าคู่เลขเบิ้ลประจำวันแล้วก็คู่ตัวเด่นด้วย1 1เนาะพี่น้อง น่าจะได้กันอยู่นะคะทุกคนสำหรับ11ถ้าใครชอบเนาะค่ะทุกคน ถ้าผู้ใดบ่มักก็น่าสิบ่ได้เนาะค่ะ สำหรับวันที่23จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่0และ9ทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็น0880 0220 0770 0550 0990 0110 9ค่ะ99 9889 9779 9229 9559 9119นะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่9และ8นะคะทุกคนค่ะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นกันค่ะว่าท่านจะชอบหรือไม่9009 99 9779 9339 9229 9119 8998 8008 8228 8778 8338 8118 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 0998 นะคะ วันนี้เลข 9 เบิ้ลมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล FC ชอบเบิ้ล 99 ตามได้ ถ้าไม่ชอบรอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นกันก่อนว่าท่านชอบไหมนะคะ 0998 0880 0990 99 98 89 9 กับ 8 90 09 99 89 98 80 08 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ที่ FC ชอบ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 7 และ 2 นะคะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือ 77 และ 22 เลข 7 กับเลข 2 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เด่นรอบเช้า 0 และ 9 เด่นประจำวัน 7 และ 2 เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน วันนี้ไม่ติดคู่เด่นนะคะ 07 70 02 20 9 ค่ะ 97 79 92 29 นะคะ 9 กับ 8 และ 7 กับ 2 เป็น 97 79 92 29 ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนวันนี้ 8 ค่ะ 87 78 82 28 ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะทุกท่านคะชอบหรือไม่ ชอบตามต่อได้เลยนะคะ ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะทุกท่าน สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวัน ขอให้ FC ทุกท่านมีสติในการรับชมทุกๆครั้ง นะคะ และก่อนตัดสินใจเนาะค่ะทุกคน ค่ะทุกคนคะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ วันที่ 23 มิถุนายน 2568 ทุกคนค่ะ พี่น้อง 2 กับ 7เด้อพี่น้องเจทำไว้แล้วเจลืมนึกว่าวันเสาร์นะคะทุกคน เอาแล้วนะคะทุกคนแอดมิน ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนค่ะ2 กับ 7 นะคะ ทุกคนเบิ้ลประจำวัน 22 และ 77 นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าครูก็ไม่ได้จับผิดให้นะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุขผู้ทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ